เขาไปอยู่กับเพื่อนเขาเป็นอีกคนนึงอ้าวเฮ้ยทำไมมันคุยดีได้ทำไมอยู่กับเราคุยเหมือนกับเหมือนไม่อยากคุยเลยความสัมพันธ์เนี่ยมันคือกระจกสะท้อนนะฮะสิ่งที่เราทำกับเขาเราก็จะได้กลับมาถูกไหม
อ่า ค่ะ
หลายคนก็แย้งเลยรีบแย้งเลยไม่จริงฉันทำดีกับเขาทำไมไม่เห็นเขาทำดีตอบเลยอันนี้มันไม่จริงนะคะทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้กับครอบครัวฉันใช้ไม่ได้กับความรักฉันอ่ะฟังดีๆทฤษฎีกระจกมันหมายถึงว่าสิ่งที่เราทำกับเขาเราจะได้กลับคืนในแง่ของอารมณ์และความรู้สึกเราให้อารมณ์เขาไปแบบไหนเขาก็จะสะท้อนอารมณ์แบบนั้นกลับมาอย่างเช่นคุณให้อารมณ์เครียดอารมณ์หงุดหงิดสิ่งที่เขากลับมาคือเขาก็เครียดนะหรือเขาจะมีความสุขเขาก็ต้องเครียดนั่นแหละมันคือสภาวะของกระจกเงาที่มันสะท้อนกลับมาทีนี้อธิบายเพิ่มเติมเวลาที่คุณต้องการจะเปลี่ยนสมมุติว่าคุณส่องกระจกคุณเคยส่องกระจกตอนเช้าใช่ไหมคุณมองเห็นหน้าตัวเองถูกไหม
เออ อืม อ่า อืม
เวลาตื่นนอนมันหน้างัวเงียผมยุ่งเยิงอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเห็นเงาในกระจกคุณรู้เลยว่าเริ่มต้นมันคืออะไรมันมาจากตัวเราเองถูกไหม
บางคนตกใจ อ่า อืม
สมมุติว่าเราเห็นเงาในกระจกแล้วเราไม่ชอบอ่ะเราจะไปเปลี่ยนเงาในกระจกได้ไหมเฮ้ยมึงทำหน้าดีๆหน่อยมึงยิ้มหน่อยดิได้ไหมไม่ได้
เนี่ยทำตัวโทรมขนาดนี้
มันไม่ได้มัน
ได้ไหมเราเปลี่ยนเงาได้ไหมเราเปลี่ยนไม่ได้เนาะ
เงามันคือสิ่งสะท้อน <coughs> ที่มาจากตัวเราความสัมพันธ์ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะสิ่งที่เขาแสดงออกกับเราอ่ะมันก็คือสิ่งที่เราแสดงออกไปอ่ะแล้วเขารู้สึกอย่างนั้นมันก็เลยเด้งกลับมามันเลยสะท้อนกลับมาที่เรา
ถูก ถูกต้องนะคะ
นะครับ
ในความสัมพันธ์เนี่ยก่อนเกิดการนอกใจเนาะพฤติกรรมของคนคนหนึ่งจะมีผลกับคนหนึ่งเสมอคือคนที่เขาไม่ได้รู้ก็จะบอกว่าผู้ชายเลวค่ะสันดานมันค่ะมันเจ้าชู้ค่ะมันไม่รู้จักพอแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพฤติกรรมของคนเราเนี่ยมันมีผลต่อกันเสมอ
ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะเราจะไปแก้ที่เงาอ่ะและเงามันก็ไม่เปลี่ยนถ้าเราไม่เปลี่ยนเพราะเราต้องรู้ก่อนว่าต้นกำเนิดของเรื่องราวมันคือส่วนหนึ่งมาจากเราหลายคนจะรีบไปโทษเงาเลยเงามันไม่ดีเงามันกระจกนี่มันห่วยอะไรเราต้องมองตัวเองก่อนว่ามันมีจุดไหนที่เราแก้ได้ไหมเพราะแน่นอนเลยนะความสัมพันธ์ส่วนใหญ่แล้วมันคือปฏิกิริยาที่เราและเขากระทำต่อกันสังเกตไหมเขาไปอยู่กับเพื่อนเขาเป็นอีกคนนึงทำไมมันคุยดีได้ทำไมอยู่กับเราคุยเหมือนกับเหมือนไม่อยากคุยเลยนะ
อืม อ่า หรือมันจะมีนะว่าแบบเวลาเขาไปอยู่กับมือที่สามทำไมเขาหัวเราะร่าเริงจังเลยทำไมอยู่ที่บ้านน่ะไม่คุยไม่พูดไม่เคยยิ้มไม่เคยหัวเราะกับเราเลย
ใช่
มันเป็นเพราะอะไร
ปิดกั้นเย็นชามีกำแพงกับเราเห็นได้ชัดเลยแล้วเราจะรู้สึกเหมือนกับหมั่นไส้และเดือดดาลขึ้นมาทันทีทุกครั้งที่คิดว่ามึงไปเฮฮาสวนเสเฮฮากับเมียน้อยแต่กับฉันนี่ทำตัวอย่างนี้โอ้โหมันเหลือจะทนอยากได้พื้นที่สบายใจไว้ไปหาคนอื่นอาจจะเริ่มจากการแบบ micro cheating ไปแชทกับน้องคนนั้นคนนี้คุยคุยไปคุยมามันปิ๊งกันว่ะนะเริ่มคุยเรื่องอะไรบางอย่างที่เริ่มมี passion ร่วมกันหนังเพลงกีฬางานอดิเรกเพราะนั้นสิ่งพวกนี้เขาคุยกับคุณก็ได้นะแต่เขาไม่คุยไงเพราะว่าคุณไม่ใช่พื้นที่สบายใจของเขามันเริ่มจากตรงนี้เลยไอ้เรื่องบนเตียงเนี่ยมันเป็นเรื่องทีหลัง
โปรโมชั่นนะคะทวงรักจากมือที่3อันนี้มันแก้ปัญหาโดยองค์รวมเลยตั้งแต่เรื่องคุณจับได้ว่าเขานอกใจเลยนะเราจะมีวิธีการหมดเลยบอกหมดเลย1 2 3 4ว่าคุณต้องทำยังไงถ้าคุณไปผิดทางคุณแก้ไม่ได้ซ้ำร้ายต้องไปรักกันลึกกว่าเดิมอีกสนใจกดมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย